โอ้ฮ้อน ฮ้อน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุขคนเนาะค่ะทั้งอยู่ในและอยู่ทางต่างประเทศเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็กลับมาพอกับเราสองคนคือเก่าเนาะจ้ะกับช่องวาสนาพาลุย <laughs> พอกันทั้งโคกทั้งเขาคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง ตามล่าหาขอนคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ว่าช่วงนี้ยายบาทก็สิหาตั้งแต่เห็ด บดเห็ดกระด้างเห็ดขอนนี่แหล้วเนาะจ้ะ ไปนำลุ่นนำเบิ่งน้ำเฮาสองคนเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง สิโศกสิมานซ้ำใดเนาะมื้อนี้เนาะ ปุ่นผู้ลางคนยืนเฝ้าควานถาแล้วพี่น้องไปไป
สวัสดีครับ
เฝ้าควานถาเลยติเฒ่าเจ้า
เราหมดขั้นไล่หลายพี่น้องต้องไล่ก่อน
อืม
หมดเต็มเลย
สร้างว่าของน้องเลย หมดเบียด
เดี๋ยวก่อนดิ
หมดเบียดย่างดีเป็นต้น
เออทุกดอกเลยบาดเนี่ย อืม
ขาบกง่ายบกอ้วนนะพี่น้อง
เงิน ว่าหมดหมดคันยางดีด้วยนะ
แต่ว่านอน นอนก็กินมดก็เจาะ โอ้กัดนี่เจ็บเลยมดอันนี้ อืม กัดแล้วหมดอ่ะขอเนื้อพี่น้อง อย่างงามเลย
เอาอ่อนนี้เลยคนอ่ะ อืม เดี๋ยวเบิ่งไกลๆว่ามันเห็ดสุก เบิ่งไกลๆเป็นเห็ดอ่อนเฉยเลย อู้สามดอกเลยว่ามันดอกเดียว
อีกหัวมันเอาเบิดนี้หั่น
บ่โอ้ <laughs> ไม่เห็น เดี๋ยวพวกไม้กันดิ
ดอกง่ายดีจัง ดอกง่ายแต่อ่อนนะพี่น้อง
อ่อนดิ คุณอ่ะ
เป็นเห็ดอ่อน
<laughs> อืม นี่ฮะเดี๋ยวครูรู้เลยดิ ดอกน้อยนึงปล่อยแล้วพี่น้องงาหัก
โอ้ดอกงามบัดนี้ ดอกงามดอกงามพอเลี้ยวเขาเอาอยู่ปลายนั่น
เนาะ
โอ้ทิมเบิดก้อนนี่ติ
เมียน โอ้ยดอก ปุ่น
เฮ้ย
<laughs> มันก็หักทับกัน
ทั้งปีทั้งตก
ไป โอ้ นี่บ่
ดอกไงมือนี่พี่น้องเอ้ย จีที่เขาจงไว้แล้วพี่น้องก็ เหลือไว้พอได้เล่ม
อ่อนเลยสวยเลยพี่น้อง
จวดอย่างเดียว มาก็มาเถอะเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ดอกงามเลย
โอ้ยดอก
ดอกงามมือเนี่ย
เนี่ย ขาขายาวพอ
ไปพี่น้อง เพราะว่าหนึ่งหันจงไว้เพิ่น เอาเบิดเลย จงไว้หมู่บ้านเนาะ โอ้ย ข้ามไปข้างบนนะพี่น้อง เดี๋ยวมันง่ายอยู่ เพิ่นบ่เอาเบิด เอางั้นแยกกันไปพี่น้อง ไปจ้ะพี่น้อง
พอดีพอดีเนาะ
ยาวไปยาวไป นี่ดอกงาม ดอกงามแห้งมือนี่ คนตาบ่เถาะ
ไม่เห็น
เก็บดอกเลยทำแล้ว
เออ น้ำปัก
อืมแมงก็กิน แมงกระป๋อ
เห็นปะ
คุณน่ะทับดอกเห็ดอยู่ ใบไม้ทับอยู่นะคะ
โอ้ย โอ้ยไม่เห็น
ไปต่อพี่น้อง
มาทางจงไว้เนาะพอดีเลย
จงไว้ ใส่คอน จ้ะ นี่ดอกนี่ มืออื่นคือสิหน่อยมืออื่นนี่ก็สิเต็มใต้ก็แล้วเก็บซะด้วยนี่ เฮ้ยปุ่นน่ะ ดอกขาปุ๊บทุ ออกอยู่ต่อเนี่ยพี่น้อง จีก็สิบ่
อยากอยากบางแน่แล้วเนาะจีกันเลยเนาะ
อ๋อ เที่ยวบ่ได้มาติ
นี่
บ่ได้มาก็ไว้นี่ละ
หมูกับบุมีเท่าไหร่ หมูกับบ่หลายนะ
อืม น้ำเป็นจุกเป็นจุก
ตัวไงกันเยอะ ขาก็อ่อนดีดี
ตาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สิได้เอาตาใส่ถุงแล้วป่ะนะ เอาอยู่ในกระตาใส่ถุงเอา หมุนต่อน้ำกัน กินของง่าย ก่อนสิกินเขาก็ต้องมีพิธีก่อนนะพี่น้อง หาเขาให้ปู่ย่า
กับปูกับยาเนาะ
ปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขากินก่อน อันนี้คือป่นเห็ดไข่เขาได้หมู่บ้านนะพี่น้อง
แม่น
เห็ดตะไคร้ หาก่อนเด้อ ใส่นี้ เมื่อเช้านี่ไปซอยงานเพิ่นเพิ่นให้ลาบหมูมา อืม แตงกลับ
แม่น
ไปยกไปให้ปู่ให้ย่าให้เจ้าที่เจ้าทางกินบัดเนี่ย พี่น้อง มาโขกมาปลา สองคนเขาก็สิเฮ็ดจังซี่ตลอดเนาะจ้ะถ้าได้ห่อเขามามื้อใดได้
เอ อ
ห่อเขามื้อใดบ่ได้ห่อเขาก็บ่ได้เฮ็ด
ตายเด้อ เขาอยู่กับหลัง
คือว่าล่ะ มา
ลูกหลาน มาอยากหากินงานมันมัน
มาบานนี้แซ่บๆน้ำสองห้องพี่น้องพี่น้องเอ้ยหมุนมาจนพ่อกัน
หมุนมากเกือบพอกิโลที่
โอ้ ย ปุ่นน่ะแต่ว่าหากเป็นอ่อนแน่ซุปแน่
เดี๋ยวพี่น้อง เนี่ย
จวดเถาจวด
เอาตัวเนาะ
จวดไปเลย ตานั่นห้องแม่นเรียบร้อยแล้ว หมุนหาขวัญไหมพี่น้อง
ซุปหัวออเดอร์เพิ่นก็สั่งหลายอยู่ หัวงามๆเลย นุ่มอยู่
อืมเป็นสันอยู่ ถ้าออกเต็มค้อนนี่ก็สิได้ฟ้อนที่ละเจ้า
เนาะ
มาเต็มค้อนซะที เที่ยวนาเนาะเที่ยวเราออกเต็มค้อน
นี่ เดี๋ยวยังรักขามมาเบิ่งจิ มาซื้อนี่เท่าเราไม่เดียวเห็นพอดี
ได้ แต่นี้เราก็สิให้ได้อีกอยู่ปูว่า มีขอนอีกอยู่ดอก เฮ้ย เห็ดซุปก็สิเต็มตามัน สิได้ใส่ถุงยางก่อน เดี๋ยวเอาเห็ดซุปออกก่อน ผู้นึงเก็บเห็ดซุป ผู้นึงเก็บเห็ดอ่อนมาสั่นนะ พูดอะ เห็ดอ่อนเขา อืม ดอกงามๆนี่เนาะ บอกเต็มขอนนี่แน่ นะ <laughs> สิเอาเบิดบ่ อีกสองดอก ไปพูดอีกเออ อีกหนึ่งดอก พูดน่ะอยู่ปลายเลย นั่นละ จัดตัวเถอะ
เอาซะเถอะ
เอาซะ
อยู่ไส
<laughs> เอาซะตัว นี่ นี่ก็เอาซะ
โอ้แม่นสินะ
ให้มันเดี่ยวไปซะ แม่นตัว
โอ้แม่น
เก็บซะเถอะ ขั้นเขียว ตาที่สองเริ่มเอาเต็มดินเท่าละเท่า
พี่น้อง หกหลายได้ทางหาอ๋อ
จวดจัด ออกตะงา
เนาะ
ออกบ่ออก
ต้นผมบ้านออก ทางงานหน่อย
ก็สร้าง มาหน่อยกัน ใส่ได้อยู่กัน ว่าหมู่บ้านหนึ่งสิเป็นโจกงามๆมื้อนี้กับบานแน่
เนาะ มากระดอกขาวอยู่
อืม งานเต็มอยู่บ้าน
ดี
แต่ละดอก ดอกละซุป ดอกละซุปดอกละซุปพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
ขึ้นปีนก้อนหินขึ้นมาเอาบักยางจังเลยพี่น้องบักยางเลิกเลย
เบิ่งหมอสองคนห้องปีน เฮ้ย ตัวหน้าผาอีหลีที่พี่น้องโอ้ หล่นลงไปนี่แม่นเซ็ตบ่กองดอง
หากว่าเต็มควันปานใด
แต่ว่างามมากคักคัก
เนาะ
หมดก็กินเบิด ตัดบ่หน่อยกันนี่เรากิน
โอ้ยเบิ่งดอกเลย ความเพิ่งก็จะผุแน่แล้ว
เนาะ ผู้ก็สร้างแล้วมีกำลังออกอยู่ ดอกงามหอมเป็นโจกเป็นโจกอยู่
โอ้อยู่ที่อยู่ใต้เดียว
ดอกของหันดอกแห้งทั้งกกพี่น้อง กลางๆใครเนี่ย
แซมมาใหม่อยู่บ่ดิ
เอ้ยเงานี่ งามคัก
โอ้พี่น้อง
นอนเจาะ นอนให้หมด
หมดกินค่ะ
หมดอีหลีแต่ยาวๆ
หมดงาม
ยังก็เกิดขึ้นได้พี่น้องสองห้อง ว่าแตะดุว่าแตะดูหมุน <laughs> ดูหมุน
กระตาที่สองแล้วเป็นไกลแล้วไกลแล้ว ไกลความจริงแล้ว
อืมผู้บดเหรอ สวยสวยเลย ข้างล่าง
ใส่โอ้ยไม่เห็น โอ้ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
อืม จะขามไปได้จังใด
โอ้มันงามใจจาก สดๆได้บ้าง
ว่างก่อนเด้อเอามาว่างก่อน เออให้มันไตออก
เพิ่นอยู่ในกาบแต่แล้วเนี่ยมันไม่ได้เอาเนี่ย
อืม
เนี่ย มันอยู่ในกาบเนาะ
ดึงยากสิ
อืม
ว่างมาละเอามันไตออกก่อน
มันก็ออกอย่างแน่อยู่แล้วเนาะ
ดอกสวยๆพี่ดอกว่าดอกสวยๆ พี่
ออกยาก
ไม่มีที่ติเลย
หมุนหมุนประจอกับใครเนี่ยที่
เอาเอ้ย
พี่น้องเอ้ยบาดนี่
เอาพี่ก่อน เอาดกดกพี่
อ้าตัว
เอาดกดกอยู่แล้วเนาะ
โทษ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 
จัดเลยเถอะ
ดอกเลยบาดเนี่ย
จัดเลย
เอาไปเบิ้งขวาทางไหนอีก ห้าหมุนพ่อ อ่อนเลยสวยเลย
อ่อนดีซ้ำเนาะ
หมด
มีทั้งเห็ดสุกเห็ดอ่อนพี่น้องมือนี่
สองอย่างเลย
โอ้ฮ้อน ฮ้อนฮ้อน
ห่อนให้หมดเลย มันได้ห่อนเป็นพิเศษเลย
กระแตกินได้เนาะ
เนี่ย กระเตะก็กินเพื่อนหวานนะ
อ๋อ ป๊าบเป็นเรื่องไปหอดเป็นต้นข้างใต้
ลงไปข้างล่างผิดอะเดี๋ยวมันจุดไตไป โทษนะ
โอ้ยเต็มสองตาอีหลีบ่เนาะ มันสิรุ่นสามตาบ่ฮ้อฮ้อ
เจ็บใส่พ่อ
แต่ว่า ดอกแห้งก็ตั้งดอกเออดอกสุกก็ตั้งหากเลยเนาะ
เนี่ย
เห็ดลังเขียวว่ามันเห็ดแห้ง เห็ดงามแห้งแล้ว เห็ดสุกอ่ะ อืม
อืม
เอาอยากจะเฝ้าเอาเที่ยวเถอะเอาง่ายๆก่อน อืม อยู่ในหลืบได้แล้ว ถามมาตั้งปีบ่ คงจังสิเห็น
โอ้ ตาเต็มตัวนี่
หลาย
นี่ใต้ขอนไป ลุมซอยเด้อพี่น้องกระทะที่สองใกล้แล้ว
แต่ว่าบ่มีกี่เลยเนาะ
เนี่ย
ได้เบิดเลยกันนี่เนี่ย อ๋อ ตาที่สามที่สองสนุก <laughs> ที่สามมินิสุกเอ้ยข่อยสิมีแนวใส่บ่บ่เนี่ย คุณน่ะ บาดเฮ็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 ดเบิ่งอันนี้ดูเนี่ย อ้าวบ่ทัน นอนกินนะพี่น้องเนี่ย
หนึ่งหนึ่ง
บาด
หนึ่งงานแล้วสองงานแล้วเนาะ
เบิ่ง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 
สามงานนี่
คุณน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยกันนะคุณน่ะ
สี่ห้าหก
คุณน่ะ ถุงยามข่อยกระติมแล้วข่อยสิเฮ็ดจังได๋ โอ้ โอ้ โอ้ย เอายามหนึ่งงัดมาใส่เฮา
อยู่รถไปแล้ว
เอา เก็บอย่างเดียวแล้วพี่น้องวันนี้ เต็มแล้วยามก็เต็มถุงก็กำลังสิเต็มอีกแล้ว อืม
เออพอดีเลย
เห็ดซุปไปติ
แม่น คนประมาณของสิล่ะ
มื้อนี้เห็ดซุป ได้ทั่วถึงอยู่ดอกมื้อนี้เมื่อวานเพิ่นบ่ได้กัน
แม่นเฮ็ดซุปก็ได้หลายมือนะพี่น้อง สามสี่ถุงยางก็หลุด
ถุงยามก็เต็ม
อืมเห็นอ่อนได้
สองกระตา
ได้สองตาเนาะ
สองกระตาแล้ว ยังบ่จบ
<laughs> นี่เราเห็นต้นนึงอยู่ที่
ถ้าเทียบไปอีกพ่อคอนอ่อนนั่นดิ โอ้ยยังบ่จบง่ายๆเด้
ดอกอ่อน
อืม
งาม
งามฝักหัวเต็ม
เห็นสั้นๆอยู่
<laughs> ถ้าออกเบิดนี่ก็หาบนึงพอดีแล้ว
นี่กระท่อนโกกออกเนาะ
แม่น
อ๋อนี่ก็เต็มถุงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สองถุงจน
กินหาไป
เอาละเนาะค่ะพี่น้อง มาถึงช่วงท้ายของเราเราจะมือนี่ อ่านอีกแล้วเราจะพี่น้อง
หมานมือนี่พี่น้อง
ได้เห็ดซุป หาบนึงจ้ะพี่น้องได้เห็ดแกงอีกหาบนึงแล้วจ้ะ เห็ดอ่อนดอกนี้ก็อ่อนนะจ้ะเนี่ย ถึงจะใหญ่ก็อ่อนจ้ะ มือนี้เขาก็หมันบักขนาดเลยเลยพี่น้อง หมันคักหมันเนี่ยผ้าคอนบินรถ
เบิ่งเห็ดซุปแต่ละดอกพี่น้องปะ <laughs> นี่แต่ดอกง่ายๆปะ
ก็มาทั้งไม้เก้าพี่ละเนาะจ้ะพี่น้องน้ำตกไส้ทองพี่ละตั้งจ้ะ ตัดหมีพี่ละ ขึ้นมากก็ได้ แต่ว่ามือนี้เป็นเมื่อเห็นจีเนาะ
บ่
แต่ถ้ารุ่นเบิ่งว่าสองเฮาเฮาสิได้บ่ผู้อื่นพี่น้อง สิผ้าหมุนไปจังไดสิได้สิหมานบ่ แต่ว่ามือนี้หมุนถือป้องขนาดเลยพี่น้องเอ้ยหมันคักหมันเนี่ย หมุนถือป้องหมายถึงว่า เฮาก็เห็นขอนไว้แล้วแต่ว่า ไปยังบ่ฮอดจักเทื่อน่ะพี่น้องมันก็เลยได้กลายเป็นเห็ดซุป
เห็นต้นเห็นยัง
<laughs> จ้ะก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะขอบคุณ ที่ให้โอกาสเฮาสองคนเนาะ จ้ะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจเฮาสองคนเด้อจ้ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเฮาจะได้พ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้อง ว่าสองเฮาสิพาลุยพาหมุนพาบุพาหมานอันใดแน่เนาะ จ้ะ ท้ายนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง ให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้หมานให้พานให้พ่อนั่งย่องย่อนับเอานับเอาเด้อเงิน ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หมานคัก